และนี่คือช่วงของ MOST โฟร์ ดี ต้องพบกับน้องฟลุกสาวิตรีสารวัตรครับ
สวัสดีค่ะเจอกับพวกเราในช่วงนี้อีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันค่ะ
ใช่ ครับ
ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องของการศึกษาค่ะ
โอ้โห การศึกษา น้องฟลุกครับ เวลาที่เรียนหนังสือเคยตั้งเป้าไหมครับว่าเรียนจบมาแล้วอยากจะทำอาชีพอะไร
ว่าจะเอ่อไปทำงานในองค์กรนาซาค่ะแล้วก็
อืมแบบนั้นเลยนะ <laughs> ดีมากเลยเดียว
<laughs> ไม่แต่ว่าเด็กๆเนี่ยต้องคิดแล้วนะคะว่าตัวเองอยากเป็นอะไร
อา ฮะ ถูกต้อง
แต่ว่าเด็กบางคน
ครับ
อาจจะยังไม่ได้นึกแล้วก็ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองนั้นอยากจะไปทำงานที่ไหน แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีตัวช่วยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวสำหรับกองทุนหนึ่งกองทุนที่ชื่อว่ากยศสำหรับใครที่กู้เงินเพื่อการศึกษา
ใช่ โอ้ ครับสำหรับใครที่กู้แล้วประสบความสำเร็จแล้วอย่าลืมไปคืนเขานะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์บอกหนู
นะเขาถามอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่ารุ่นน้อง
งั้นอย่าลืมอีกอย่าลืมไปคืนเขานะคะ
ๆ รุ่นน้องๆก็จะได้เอาไปเรียนต่อได้
ค่ะ ใช่นะคะ และยิ่งตอนนี้นะคะเขาบอกว่ามีเรื่องของการลดดอกเบี้ยสำหรับคนที่คืนเงินตรงนี้ด้วยนะคะแต่ว่าตรงนี้ค่ะสำหรับใครที่ใช้กยศนั้นทางววเองบอกว่า
นะฮะ ใช่ฮะ โอ้โฮดีมากเลย ครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็นผู้ประกอบการ
โอ้ ครับ
หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ
อื้อฮือ อืม
มีบริการให้ด้วยค่ะ
เป็นการสานฝันใช่ไหมครับสำหรับคนที่มีความรู้ความสามารถเอางานวิจัยที่ศึกษาค้นคว้าเอาไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
โอ้ดีจังเลยครับ
น่าสนใจมาก ๆ ในเรื่องนี้เรามีสกู๊ปมาด้วยนะคะ
ฮะ
ในช่วง MOST โฟร์ ดี ค่ะ
สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือ วว จับมือกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ เปิดโอกาสผู้กู้ยืมต่อยอดความรู้ ความฝันที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตนเอง ในโครงการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ด้วยงานวิจัยวิทยาศาสตร์ ผู้จัดการกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ได้มีความร่วมมือในการจัดโครงการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ด้วยงานวิจัยวิทยาศาสตร์ เพื่ออบรมส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพ ผู้กู้ยืมที่สำเร็จการศึกษาในระดับปวส อนุปริญญา หรือในระดับปริญญาตรีทุกสาขา ที่มีความฝันจะเป็นนักธุรกิจ หรือประกอบอาชีพเสริมสร้างรายได้ โดยนำผลงานวิจัยจากทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ ไปพัฒนาต่อยอดการผลิตเพิ่มมูลค่าทางการตลาดจากวัตถุดิบในประเทศ
คือความร่วมมือเนี่ยก็คือ ทั้งกองทุนแล้วก็ววเนี่ยเรามาคิดดูว่าเอ๊ะจะช่วยผู้กู้ยืมนะคะที่จบไปแล้วให้มีอาชีพ เอ่อเป็นผู้ประกอบการเองหรือว่าเป็นอาชีพสำรองหรือเป็นอาชีพหลักก็ได้ได้อย่างไรนะคะทีนี้จากการพูดคุยกันมาเนี่ยเราก็เห็นด้วยด้วยกันว่า ววเนี่ยมีผลงานวิจัย นะคะทางวิทยาศาสตร์นะคะมีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาสอน ในเรื่องธุรกิจการประกอบการนะคะ ส่วนกองทุนก็มีผลผลิตเป็นผู้กู้กองทุนนะคะ ทีนี้เราจะทำอย่างไรที่เอาสอง ผลผลิตนั้นมารวมกันแล้วทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้เพราะฉะนั้น ทำเป็นโครงการดีไหมโครงการผู้ประกอบการ ใหม่หรือโครงการอาจจะเรียกได้ว่าเป็นโครงการเถ้าแก่น้อยก็ได้ที่พวกเราเข้าใจกันนะคะก็คือการที่ให้ผู้กู้กองทุนที่จบไปแล้วนะคะ ในระดับตั้งแต่ปวสถึงปริญญาตรีเนี่ย เข้ามาเรียนหลักสูตรนี้กับวว นะคะเพื่อที่จะ จบหลักสูตรแล้วเนี่ยเรายังประสานกับทางธนาคารนะคะเพื่อให้หา ทุนให้ด้วยในดอกเบี้ยที่ราคาที่ ต่ำนะคะเพื่อช่วยผู้กู้กองทุน
นายยงยุทธ เสาวพฤกษ์ ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว กล่าวเพิ่มเติมว่า รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมดำเนินโครงการกับกยศ ซึ่งสนองนโยบายคืนความสุขให้คนไทย เพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพ และพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว
โครงการของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างตัวนะครับสร้างอาชีพให้กับทางกลุ่มผู้ ที่ได้รับทุนต่างๆเนี่ยครับโดยใช้เทคโนโลยีของเรานะครับเพื่อเพื่อจะได้เป็นผู้ประกอบการนะฮะถึงได้เป็นที่มาของคำว่าโครงการเถ้าแก่น้อยซึ่งเราทำมาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราจะอยากจะตอกย้ำไปว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ซับซ้อนยุ่งยากนะครับเรามีพันธมิตรที่มาร่วมมือนะครับคือทางกยศนี่แน่นอนนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีพันธมิตรจากกระทรวงต่างๆที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยเป็นหลักนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าท่านอยากจะทำเรื่องเทคโนโลยีของทำ น้ำเข้าน้ำจากธัญพืชนะครับซึ่งสูตรต่างๆเรามีพร้อมที่จะถ่ายทอดให้นะครับฝึกอบรมให้นะครับเสร็จแล้ว ก็ไปคุยกับธนาคารจากแผนธุรกิจตรงนี้ซึ่งก็จะมีหลายธนาคารที่ร่วมมือไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยออมสิน เอส เอ็ม อี Bank อิสลามแบงค์นะครับอะไรต่างๆเนี่ยในเครือทั้งหมดเลยโดยจะมีบยศมีมีทางด้านบยศค้ำประกันเนี่ยเงินกู้ให้แต่บางคนมีหลักทรัพย์ขึ้นมาคุณพ่อคุณแม่อาจจะให้มานิดนึงนะครับเขาสามารถให้ได้ถึงสามเท่าของหลักทรัพย์ ในการที่ให้เงินเป็นสตาร์ทอัพตรงนี้เมื่อจะจำหน่ายสินค้าก็จะมีอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับก็คือกระทรวง ไอ ซี ที ก็คือกรมทางด้านของไปรษณีย์ไทย ก็จะเป็นผู้รับทำเรื่องโลจิสติกให้ เอาไปส่งให้เป็นตามจุดกระจายสินค้า หรือตามลูกค้าถ้าจะทำ direct sale whatever ได้หมดเลย แล้วเขายินดีที่จะให้ลงที่ว่าเขาเรียก e-catalog นะครับในของไปรษณีย์ไทย หรือวางตามชั้นของไปรษณีย์ไทย นี่คือความคิดของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ประเทศเนี่ยจะแข็งแรงนะครับ ก็คืออยู่จากฐานรากตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นเพื่อพวกน้องๆทั้งหลายเนี่ยคือเป็นหัวใจที่สำคัญ แล้วเขาก็จะเป็นการที่จะสร้างความเชี่ยวชาญ ความรู้ความชำนาญนะครับ อย่างมีหลักเกณฑ์ขึ้นมา
วว และกยศ ยังได้ร่วมกันกำหนดหลักสูตรโครงการ โดยผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ ท่าน โดยผู้ผ่านการคัดเลือกในรอบแรก จะได้รับการอบรมเขียนแผนธุรกิจและการลงทุน การศึกษาดูงานในสถานประกอบการจริง จากนั้นผู้เข้าร่วมอบรมจะต้องนำเสนอแผนงานและดำเนินแนวคิดธุรกิจต่อคณะคณะกรรมการ เพื่อคัดเลือกให้เหลือเพียง สิบ ท่าน โดยผู้ผ่านทั้ง สิบ ท่านจะได้รับการอบรมฝึกงานกับวว เป็นระยะเวลา สาม สัปดาห์ หลังจากนั้นจะเป็นการทำแผนการตลาดร่วมกับสำนักงานจัดการเทคโนโลยี วว เพื่อวิเคราะห์การลงทุน วางแผนการตลาด กำหนดกลุ่มเป้าหมาย และช่องทางการจัดจำหน่าย การเข้าร่วมโครงการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่โดยงานวิจัยวิทยาศาสตร์ จะเป็นโอกาสอันดีสำหรับผู้กู้ยืมที่มีศักยภาพ และมีความฝันที่จะเป็นผู้ประกอบการนำไปสู่การสร้างอาชีพ ให้มีรายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัว จนสามารถที่จะชำระเงินคืนกองทุนในการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่รุ่นน้องต่อไป ทางนี้ผู้กู้ยืมที่สนใจ สามารถยื่นใบสมัครได้แต่บัดนี้ จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือโทรสอบถาม ศูนย์สอง หกหนึ่งศูนย์ สี่แปดแปดแปด
ขอบคุณคุณณัฐพลสุขสิริพรค่ะที่ทำให้เรานะคะได้ทราบข้อมูลมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ใช่ครับ และถัดจากนี้ไปเราจะเห็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆ ซึ่งเอาความสำเร็จจากการเรียนเอาไปต่อยอดในการใช้ชีวิตแล้วนะครับ
ค่ะพอพูดถึงอย่างนี้แล้วนะคะน้องๆต้องเริ่มคิดแล้ว
ใช่
ว่าที่เราเรียนมานั้นเราจะทำอะไร
ถูกต้องครับ
แต่ว่าตอนนี้นะคะต้องยกนิ้วโป้งบอกว่าเยี่ยมมากๆสำหรับน้องๆ
ฮะ
ที่บางคนนะคะยังไม่ได้เรียนจบเลยหรือว่าแค่เป็นแค่นักศึกษาหรือบางคนนะคะเรียนอยู่มต้นหรือว่ามปลายนี่เองสามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้
ใช่ อืม หลาย ๆ คนเห็นตัวอย่างจากความสำเร็จจากคนที่ร่ำรวย หรือว่าคนที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศก็คือระหว่างที่เรียนไปด้วยก็ทำงานไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างที่ทำงานไปด้วยก็คิดไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็เอาความรู้ความสามารถเหล่านั้นเอาไปต่อยอด ก็ทำเป็นธุรกิจก็สำเร็จได้เยอะทีเดียวนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะแล้วยิ่งมีหน่วยงานดีๆนะคะอย่างววมาช่วยเรื่องนี้อีกทำให้น้องๆที่มีการคิดแบบนี้อยู่แล้วได้ประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ใช่ ครับ ถูกต้องทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครอง ครูอาจารย์ และหน่วยงานต่างๆ
ค่ะ
ก็ช่วยกันส่งเสริมให้เด็ก ๆ ของเรานั้น สามารถองค์ความรู้ตรงนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้
อืมนะคะแต่ว่าน้องๆเองก็ต้องหาองค์ความรู้นะคะในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรม
นะฮะ ใช่
จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
น้องๆที่อยากจะขายเสื้อยืด
โอ้เห็นไหม
เมื่อก่อนนี้จะต้องมีบล็อกแล้วก็สกรีน
ครับ
ด้วยคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะมีเครื่องที่สกรีนแล้วใช้วิทยาศาสตร์
ครับ ครับ อา
เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาทำให้ลายพิมพ์ที่ออกมานั้นสวยมากยิ่งขึ้น
แล้วที่สำคัญตอนนี้มีเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าเป็นพรินเตอร์สามมิติ
ว้าว
โอ้ อยากจะทำอะไรแม้กระทั่งสร้างบ้านสร้างตึกสร้างรถก็ทำกันได้แล้ว
เห็นคุยกันมานะคะในช่วง
นั่นสิครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ใช่ครับ
นี่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะก็ทำให้หลาย ๆ คนนี่นะคะ อยากจะทำธุรกิจอะไรจริง ๆ แล้วเนี่ยมีหลาย ๆ อย่างที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับเรา อยู่ที่ว่าเรานั้นเปิดหาข้อมูลหรือเปล่านั่นเองค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ฝากเอาไว้สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าที่แน่
นะครับ
ๆ ถ้าเกิดว่าเปิดดู Most News จะได้ความรู้ไปมากมายเลยทีเดียวค่ะและวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ
อา ที่สุดแล้ว
ฟลุกสาวิตรีสารวาสค่ะ
วิชัย วรธานีวงศ์ครับ
และทีมงาน Most News ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ